มัวแต่ว่าคนอื่น toxic แต่ตัวเราเองนี่แหละอาจจะเป็น toxic ตัวแม่เลยแก วันนี้ฉันฟัง 3,000 ศาสตร์ Special Podcast ของคุณแท็บรวิศ หาญอุตสาหะที่เชิญดีเจพี่อ้อยมาเป็นแขกรับเชิญ ชื่อตอนว่ารับมืออย่างไรถ้าคน toxic คือเราเอง คือต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่ toxic อะไม่ได้เป็นคนไม่ดีอะไรนะ เพียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่ทำให้คนรอบข้างอะอยู่ด้วยได้ยากหรือมีความสุขได้ยากเพราะคนที่ toxic ส่วนใหญ่อะมักจะเอาความเห็นของตัวเองอะเป็นใหญ่ แล้วก็มีความขี้โมโหเจ้าอารมณ์ในบางคน รวมถึงชอบบงการชีวิตคนอื่นให้เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการ มันก็เลยทำให้คนรอบข้างอะเริ่ม fade ตัวออกจากเขา ซึ่งถ้าเราอะสำรวจตัวเองดูอะหลาย ๆ ครั้งเราก็อาจจะเป็นคน toxic สำหรับคนรอบข้างได้นะ เพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์อะเราจะเห็นความ toxic ของคนอื่น แต่เราจะมีเหตุผลดีๆอะเอาไว้เข้าข้างตัวเราเองเสมอ แล้วถ้าเราอยากรู้ว่าเราเป็นคน toxic ไหม ให้เราลองสังเกตว่าเวลาที่เราอะเข้าไปในกลุ่มคน ที่เขากำลังคุยกันอยู่หรือสนทนากันอยู่อะบรรยากาศมันดีขึ้นไหม บรรยากาศมันเงียบลงหรือเปล่า หรือว่าคนนะเริ่ม fade ตัวออกห่างจากเราหรือเปล่า เพราะถ้าเป็นแบบนั้นนะเราต้องมาคิดทบทวนแล้วว่าเราเองนั่นแหละที่อาจจะเป็นคน toxic พอเราดูพอดแคสต์นี้จบเราก็ยอมรับเลยว่าหลาย ๆ ครั้งเราก็เป็นคน toxic ในความสัมพันธ์ คือเวลาที่เรารู้สึกไม่มั่นคงเราก็จะเผลอประชดแฟนงอนแฟนน้อยใจแฟนอะไรอย่างเงี้ย หรือพยายามให้เขาเปลี่ยนเพื่อให้เราสบายใจ ซึ่งมันเป็นการทำลายความสัมพันธ์โดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัว สุดท้ายแล้วการยอมรับว่าตัวเราเองเป็นคน toxic มันไม่ใช่เรื่องน่าอายนะแต่มันเป็นการเริ่มต้นของการเติบโต ที่จะทำให้เราพัฒนาไปเป็นตัวเราเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่า แล้วแกล่ะเคยมี moment ที่ตัวแกเองเป็นคน toxic ไหม ก็มาเมนพูดคุยกันได้ และถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เพราะเมจิราเพื่อนเล่าคนนี้จะมีพอดแคสต์เรื่องเล่าดีๆมาเล่าให้ฟังทุกวัน Have a nice day นะคะ บ๊ายบาย